เวียดนามทุ่มกว่า 2 ล้านล้านบาท ทำรถไฟเร็วสูงรับลงทุน ข่าวการเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาของบริษัท NVIDIA ด้าน AI ในเวียดนามเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2567 ทำให้อาเซียนตาลุก โดยเฉพาะไทยที่มีคำถามถึงเจนเซ่น หวง CEO ของ NVIDIA ที่มาเยือนไทยก่อนไปเวียดนาม แต่ทำไมเลือกเวียดนามลงทุน ไทยกำลังตามหลังเวียดนามอยู่หรือไม่ เป็นคำถามคาใจคนไทยเวลานี้ แต่ต้องยอมรับว่าเวียดนามทำงานหนัก เดินหน้าเต็มกำลังในการดึงการลงทุนเข้าประเทศ แม้ว่าเวียดนามจะมีจุดอ่อนด้านโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งที่สู้ไทยไม่ได้ แต่วันนี้เวียดนามลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้กันแล้ว จุดอ่อนของเวียดนามก็คือการขนส่งทางรางไม่มีประสิทธิภาพ ในปี 2566 เวียดนามพึ่งพาการขนส่งทางถนนคิดเป็น 50% ทางด้านการเดินเรือสมุทรคิดเป็น 35.6% ทางด้านการขนส่งทางแม่น้ำคิดเป็น 12.9% ส่วนการขนส่งระบบรางมีเพียง 0.7% เท่านั้น กระทรวงคมนาคมเวียดนามคาดการณ์ว่าเมื่อถึงปี 2593 เวียดนามจะต้องใช้ทางรถไฟสายเหนือใต้จากฮานอยถึงโฮจิมินห์เพื่อการขนส่งสินค้าสูงถึงปีละ 18.2 ล้านตัน นอกจากนี้มาตรการตรวจสอบกระบวนการผลิตสินค้าที่จะส่งออกไปยังยุโรปและอเมริกาว่ารักษาสิ่งแวดล้อมหรือไม่จะเข้มข้นมากขึ้น ดังนั้นการปรับปรุงระบบรถไฟให้ทันสมัยรองรับการขนส่งได้มากและสะดวก รวมถึงใช้พลังงานไฟฟ้าแทนน้ำมันจึงเป็นอนาคตของระบบโลจิสติกส์ เวียดนามจึงมีนโยบายปรับปรุงระบบราง 2 แนวทาง คือ 1. ปรับทางรถไฟเดิมให้ดีขึ้น 2. สร้างทางรถไฟความเร็วสูง โดยสภาแห่งชาติเวียดนามได้อนุมัติโครงการยกระดับทางรถไฟสายเหนือใต้ มีมูลค่ากว่า 2.3 ล้านล้านบาท เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 วางเป้าให้โครงการนี้สร้างเสร็จภายในปี 2578 โครงการนี้จะดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้าไปในเวียดนามมากขึ้น โดยนักลงทุนต่างชาติใช้นโยบาย China Plus One การแยกฐานการผลิตบางส่วนออกจากจีน และมองหาประเทศใกล้เคียงที่พอจะตั้งโรงงานใหม่ เพื่อส่งอะไหล่บางส่วนจากจีนมาประกอบได้ หนีพิษภาษีของสหรัฐและกระจายความเสี่ยง เวียดนามเตรียมพัฒนาระบบรางทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ในประเทศคือโครงการพัฒนาเส้นทางรถไฟสายเหนือใต้ ฮานอยโฮจิมินห์ โครงการทางรถไฟระหว่างประเทศ เช่น โครงการรถไฟเวียดนามจีน เริ่มในปี 2568 โครงการรถไฟสปป.ลาวเวียดนาม ยืดเวลาโครงการออกไป สำหรับทางรถไฟเหนือใต้คือกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจเวียดนาม สำนักข่าวเวียดนามนิวรายงานว่า เมื่อปี 2567 สภาแห่งชาติเวียดนาม ได้อนุมัติการปรับปรุงทางรถไฟเหนือใต้จากกรุงฮานอยไปโฮจิมินห์ โดยแบ่งออกเป็น 2 แผน คือการปรับปรุงรถไฟเดิม และการเดินหน้าสร้างรถไฟความเร็วสูง โครงการนี้จะใช้งบประมาณประมาณ 2.3 ล้านล้านบาท นายกรัฐมนตรีฟามินจินของเวียดนามเผยว่า สำหรับการปรับปรุงทางรถไฟเดิมในเส้นทางเหนือใต้ ซึ่งเป็นรางรถไฟขนาด 1 เมตร จะปรับปรุงให้ใช้งานหลักในการขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมาก เช่นสินค้าเทกอง หรือวัตถุดิบที่เป็นของเหลว และเพื่อการท่องเที่ยว ทั้งนี้เวียดนามมีรางรถไฟทั่วประเทศประมาณ 3,162.9 กิโลเมตร บางเส้นทางใช้มาแล้วกว่า 140 ปี จุดที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือการสร้างทางรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ กระทรวงคมนาคมเวียดนามเผยว่า ทางรถไฟความเร็วสูงนี้จะเชื่อมกรุงฮานอย นครโฮจิมินห์ มีระยะทางประมาณ 1,541 กิโลเมตร ใช้ความเร็วในการเดินรถ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลดเวลาเดินทางจากฮานอยไปยังโฮจิมินห์จาก 30 ชั่วโมง เหลือเพียง 5 ชั่วโมง เป็นระบบรถไฟรางคู่ รางมีขนาด 1.435 เมตร ประโยชน์ในการปรับปรุงทางรถไฟและการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ในระยะสั้นจะสร้างงานได้มากกว่า 200,000 ตำแหน่ง ส่วนในระยะยาวจะเป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ เว็บไซต์ vietnambriefing.com เผยว่ากระทรวงคมนาคมเวียดนามประเมินว่า เมื่อถึงปี 2593 หรืออีก 25 ปี เวียดนามต้องใช้ทางรถไฟเส้นเหนือใต้ เพื่อการขนส่งที่สูงขึ้นอย่างมาก ดังนั้นการปรับปรุงรางรถไฟสายเก่า และการสร้างระบบรางความเร็วสูง จะช่วยยกระดับการขนส่งสินค้า สำหรับรถไฟความเร็วสูงจะตัดผ่าน 20 จังหวัด มีสถานีหลัก 23 สถานี ใช้ในการขนส่งผู้โดยสาร มีสถานีสำหรับขนส่งสินค้า 5 สถานี ในการขนส่งสินค้าออกแบบไว้สำหรับการขนส่งสินค้าน้ำหนักเบา สินค้าราคาสูง และสินค้าจากการค้าออนไลน์ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงมีจุดเด่นคือวางแผนให้สามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านได้ 3 สถานี คือสถานีงอกฮอย เป็นสถานีกรุงฮานอย จะเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟไปยังจีน สถานีหวุงอานที่เมืองหาติน จะเชื่อมต่อไปกับเส้นทางรถไฟที่ไปยังสปป.ลาว สถานีตู่เตียมที่นครโฮจิมินห์อยู่ไม่ไกลจากกัมพูชา ในอนาคต เวียดนามและกัมพูชามีแผนจะสร้างทางรถไฟที่เชื่อมต่อกัน ที่น่าจับตามองก็คือสถานีรถไฟสำหรับขนส่งสินค้า 5 แห่ง ซึ่งจะเชื่อมโยงเขตเศรษฐกิจใน 5 จังหวัดเอาไว้ด้วยกัน คือ 1. สถานีกรุงฮานอย เชื่อมไปยังไฮฟอม ท่าเรือหลักทางตอนเหนือ และมีแผนจะเชื่อมไปยังมณฑลยูนนานและมณฑลกวางสีของจีน เส้นทางรถไฟในโครงการนี้ เช่น สายเหล่ากายฮานอยไฮฟอมกวางหนิง และสายด่งดัง โย่อี้กวน จุดหลักขนถ่ายทุเรียนเข้าจีนและฮานอย 2. สถานีหวุงอาน จังหวัดฮาติน ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจจังหวัดฮาติน เชื่อมกับฐานการผลิตแบตเตอรี่และส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นศูนย์กลางการเติบโตของจังหวัด สถานีหวุงอันยังช่วยขนส่งสินค้าจากสปป.ลาวลงเรือสินค้าออกทะเลด้วย ตามโครงการเส้นทางรถไฟสปป.ลาวและเวียดนามระยะที่ 1 3. สถานีชูลายในจังหวัดกวางหนาม เชื่อมกับเขตอุตสาหกรรม ท่าเรือและสนามบิน เช่นท่าเรือไกฮา ท่าเรือดึงกัด ท่าอากาศยานชูลาย ชูลายเป็นฐานการผลิตยานยนต์ของทาโคของเวียดนาม ซึ่งเป็นฐานการผลิตรถยนต์ รถบรรทุก รถโดยสาร และรถจักรยานยนต์ ให้กับแบรนด์รถยนต์ต่างประเทศ เช่นเกียร์ มาสด้า และรถบัสวอลโว และส่งออกรถยนต์และชิ้นส่วนไปยังอินเดีย ปากีสถาน เมียนมา และไทยด้วย สถานีชูลายจะเชื่อมต่อกับท่าเรือที่มีสายเดินเรือมุ่งตรงไปยังอินเดีย และสายที่มุ่งตรงไปยังท่าเรือแจ็คสันวิลล์ในฟลอริดาของสหรัฐ ซึ่งเป็นท่าเรือหลักในการขนส่งรถยนต์ 4. สถานีหวันฟองที่จังหวัดขวัญหวา สถานีนี้จะเชื่อมต่อไปที่ท่าเรือขนส่งสินค้า ศูนย์ขนส่งต่างๆ ต่างชาติสนใจลงทุนในจังหวัดขันหวา ในธุรกิจพลังงาน เช่นบริษัท Millennium Energy ของสหรัฐ ลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้า LNG บริษัทซูมิโตโมของญี่ปุ่น ขอเข้าไปลงทุนสร้างโรงไฟฟ้า LNG เช่นกัน 5. สถานีจังบอม จังหวัดดงนาย สถานีนี้จะเชื่อมต่อกับศูนย์กลางอุตสาหกรรมดงนาย เครือข่ายทางรถไฟของโฮจิมินห์ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง โฮจิมินห์เกินเธอ จีนจะเป็นแหล่งทุนของเวียดนามในการสร้างรถไฟความเร็วสูง โดยเว็บไซต์ฮานอยไทม์เผยว่า เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567 นายกรัฐมนตรีฟามินชิน ได้พบกับนายไต้เหอกัง เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ และประธาน China Railway Construction Corporation หรือ CRCC ของจีน โดยผู้นำเวียดนามได้ขอให้จีนสนับสนุนโครงการก่อสร้างระบบรถไฟ ด้วยการปล่อยเงินกู้แบบผ่อนปรน ถ่ายทอดเทคโนโลยี และสร้างศักยภาพการบริหารจัดการโครงการ อบรมแรงงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในอุตสาหกรรมรถไฟให้เวียดนาม นอกจากนี้ยังเชิญให้ China Railway Construction Corporation เข้าร่วมลงทุนและก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงสายเหนือใต้ และรถไฟเวียดนามจีนอีกด้วย ด้านไต้เฮอกัง ประธานของ CRCC เผยว่ากำลังทำงานร่วมกับเวียดนาม ในการจัดทำรายงานการศึกษาความเป็นไปได้ให้สมบูรณ์ และ CRCC พร้อมจะดำเนินโครงการนี้ และหวังให้เวียดนามเร่งรัดไทม์ไลน์แผนงานให้เร็วขึ้น อย่างไรก็ดีจีนไม่ใช่ประเทศเดียวที่เวียดนามเชื้อเชิญเข้าร่วมลงทุน ยังมีเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่สนใจ ทั้งนี้เมื่อเดือนกรกฎาคม ปี 2567 ธนาคารการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย หรือ AIIB ได้อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษจำนวน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการพัฒนาทางรถไฟของเวียดนามไปแล้ว